สงครามโลกเดอะซีรีส์ part ที่สอง โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมมาที่เต็มเปี่ยมนะครับ ก็วันนี้ผมจะทำให้ดีกว่าเดิม part แรกนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมมา energy เต็มเปี่ยมทุกคนได้ยินเสียงผมแน่นอน นะ โอเค ไปกันต่อ ห้องเก็บเสียงกันเอง <laughs> ไม่ใช่ ห้องนอน โอเคครับทุกคนเข้าห้องเลย มันไม่วิ่งว่ะ ไปแล้ว เดี๋ยว ไปดิ ไปวะ โอเค ไปกัน อ่า มาเลยเพลงขึ้นเลย เพลงขึ้นเลย หลังจากที่ผมฝึกฝนมานาน ผมยังไม่ใช้ปืนตอนนี้ครับไม่งั้นฝนหมดก่อน ไม่ มันไม่มีจำกัดหรอก นี่อย่างนั้นไง มาทำอะไรตรงนี้นะจ๊ะ มาทำอะไรตรงนี้นะจ๊ะ แกมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ เดี๋ยวฉันจะยิงแกให้ตายเลยนะจ๊ะ จะออกไปแต่ขอบฟ้า ปัง โอเค บอกไว้เลยจะพร้อมบวกกันเอง ไม่มีตัวอะไร ไม่มีตัวอะไร ก็เป็นสงครามโลกซีรีส์ part ที่สอง เอ้ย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  เอ้ยล่อมันล่อมันเพื่อนอย่าเพิ่งยิงนะเพื่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงให้มันติดที่บ้านแล้วก็ยิงมาให้ตายไปเลย แล้วยิงมันเลย อะไรอะง่ายกว่า easy ไปเลย เอเฟ่ เออใช่ไหมเวลาเข้าบ้านจะมีตัวยาวๆเนี่ยเข้าขึ้นตรงนี้ หรือว่าอ้อมก็ได้ อ้อมเข้าบ้านถ้ามันยังไม่เห็น โอ้ย โอเคมาทุกคน เฮ้ย มันไงมันมาแล้ว เฮ้ย ทำ part ที่แล้วใครทำฉัน ใครทำใครทำใคร ฮะ part ที่แล้วใครทำใคร part ที่แล้วใครทำใคร ฮะ งั้นถามจริง part ที่แล้วใครทำใคร ทำฉันนี่แหละ ยิงมันให้ตายเลย อ้าวไอ้ไอ้ไอ้ ช่วยฉันทีไม่ช่วยแล้วเว้ย ไม่ช่วยเว้ย ไม่ช่วยเว้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะอ้อมนะผมจะอ้อมนะ อ้อมเข้าบ้านนี่แหละ ถ้ามันอ้อมถ้ามันอ้อมเดี๋ยวโอเคมันอ้อม มันอ้อมเมื่อไหร่อย่างผมเนี่ย เออเออเออ มาเลยเพลงขึ้นเลยเพลงขึ้นแล้ว โอ้ นั่นแหละ ไหนดูดิมันขึ้นมา โอเค ขวาหรือขวาหรือซ้ายเอา เข้าเลยยิงเลย ไปเลยเว้ยไปเลย ไปเลย ยิงไม่ได้ตายเลย อย่าไม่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 แค่แค่ขอไปหนีไปดูหมอลำเฉยๆหนียายไปดูหมอลำหนีผีไปดูหมอลำ อ่ะกระโดดแล้วตั้งใจกระโดดเหรอ โอเคเข้าบ้านแล้ว เก็บปืน เอ เค ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย โอเคคลิปนี้ยาวแน่ โอ้ shit โอ้ shit ไอ้บ้า บอกแล้วคลิปนี้ดังแน่นอน โอเควิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยไม่ฝนโลกและโลกไม่ต้องมาฝนฉัน ฉันไม่ฝนโลกและโลกไม่ต้องมาฝนฉัน เพลงขึ้นเลย Resident Evil เลยนะ ตามหาน้องสาวไม่ใช่แล้ว มันอยู่ไหนของมันอ่ะ เอ้ยอะไรไงมันนี่มันมีระบบมันมีอ่าไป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  ไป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  ไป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  โอ้ชิบ อ้าวยิงกันเองยิงกันเอง ยิงเลยยิงเลย อ่ายิง ยิงมาดิ เออนั่นแหละ โอเค เกมนี้ยาวอะไรของนี่โอเคทุกคน โอเค อะไรของมันเนี่ย พูดมาอะไรกันเนี่ย โอเคโอเคเก็บปืนเอเคบู เออ แล้วตัวยังอ่ะ ตัวยังหายไปโอ้เจ็ดโอ้เจ็ดอย่าไปเด้ออย่าไปอย่าไป อย่าไปเด้อ เข้าเลยฉันไม่ฝนโลกและโลกไม่ต้องมาฝนฉัน โอ้ยฝนโอ้ โอเคแต่ว่าไม่เกิดแล้วจำไม่ได้ละโอเคยิงเลยดีกว่า อย่าเปิดประตูเว้ยจะกลัวผี เอออยู่ข้างใน ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ไอ้ ไอ้ตัวยาวๆนั้นอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเต้นกับเต้นกับผีเหรอ เฮ้ยเต้นกับผีเหรอ โอ้ว้าเอาเอา ไม่เห็นเห็นอวตารตัวเองว้า ว้า ยิงทีเดียวกระสุนหมดเป็นนัดเลยว้า ว้า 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 โอเคตัวนั้นดิว้า ว้า โอเคมาแล้วไอ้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 โยไอ้โยไอ้โยจะไปไหน แกจะโดนปืนของฉันไปนะ ไอ้โยไอ้ไอ้ไอ้ โอเคไปแล้วไปแล้วเจ็ดนาทีแล้ว เอ้ยน่าจริงก็กัดดูดิน่าจริงก็กัดฉันดิ กัดฉันดู บินไม่ได้หรอก มันยังมากัดฉันเด้ กัดฉัน น่าจริงก็กัดฉันสิ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย นี่เราจะหมดแล้ว นี่มันตามแล้ว ยิงเลยยิงเลย วิ่งเลยทุกคนโอ้ เมื่อผมถือปืน เอ เค เมื่อผมได้เป็นทหาร วิ่งล่าหมูว้ายิงผีแหละ ก็ผมหมดไปเป็นนัดเลย ตรงนี้น่าจะ ไป นี่มันเออนั่นแหละ เก็บเป็นเอ เคเลย แล้วเพื่อนยิ คนนั้นนะเดี๋ยวฉันจะไป แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ฉันเดินตามหลังแกอยู่เนี่ย ไอตัวนี้โง่จัง ห้าขวดได้ โอเค เอ้ยโยไอ้ฟาจิเจ เอาตัวนี้ยิงไม่ได้แล้วทำไมมีเลือดเลือดเลย โอเค วิ่งเลยกัน ฉันไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนฉัน เพราะฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน ไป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  ไปเพลงไง เอล เอ เค เอ เค สี่เจ็ด เอ้ยยิงมาเลยซอมบี้ เดี๋ยวนี่มันซอมบี้ในเกมเดนเร็วนี่หว่าเอ้ยพอไป เอส ซี พี นะ เอ้ยยกเจ็บ ถ้าใครไม่รู้ว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรอันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นภาษาอักขระโอ้เชิดเลยมาดิโอเคมาสนใจไม่สนใจครับ โอเคขอปีนต้นไม้เลยกันปีนต้นไม้เลย ไอ้เจ็บไปก็โอ้ ตัวสูงนี่หว่าไม่รู้อ่ะ ไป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  โอ้ เขา วิ่งเลยกันวิ่งเลย โอ้โหแล้วมันดักอยู่หน้าประตูโอ้ เลยอ้าอ้าอ้า อ้าอ้าช่วยด้วย ไม่สนโลกแล้วโลกไม่ต้องมาสนฉัน เอ้ยเอ้ย ปืนแล้วกันนะ มา จะไม่ทันจะเอาปืนยิงเลย คลิปนี้สิบเอ็ดนาทีแล้ว ตัดไปตัดไปตรงบ้านเลยกัน นะทุกคน มาด้วยเสียง มาด้วยเสียง มาด้วยเร็วเสียงไอ้นี่ตัวอะไร ไอ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาได้ ไอ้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 เอ เอ้ยเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งอันนี้โอเค คลิปนี้ยาวเนี่ยเลยสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ยทุกคน อ่ะถ้าผมยิงไอ้ตัวยาวนั้นได้นะเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้เลยนะครับถ้าผมยิงไม่ได้ ก็จะให้ยาวต่อไปโอ้ โอ้ โอ้ ฉันไม่สนโลก ขึ้นแล้วกันขออ้อมนะขออ้อมนะ ขออ้อมเลย เอ้ยเบิ้มมาเจออะไรตรงนี้ โอเค อู้ เป็นโรคไตเลย หน้าโคตรตลกเลยตลกตรงไหนวะ ใจได้ขอปืนที โอ้ยจะได้ยิงอยู่เนี่ย คลิปนี้ยาวเด็ก ไม่ความจำปุ่มวิ่งอยู่ โอเคมันไม่อยู่เลย หืมโจรนะ เอ้ยยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยจะได้เข้าบ้าน ยิงยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันเลย แต่ไปที่บ้านเลยอย่าเวลาอย่าเวลามากเกินไปเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้แต่มันก็นะทุกคนดูมันเต้นเนี่ยดิ ดูมันเต้นเนี่ยดิโอเคเข้าเรื่องกันต่อ มาสิบสามนาที ยิงผียาวเลย ยิงผีนั่นเลยอ่ะยิงผีอ่ะผมยิงตัวนี้ตัวสุดท้าย ตัดไปที่บ้านต่อ โอเคครับทุกคน ถ้าผมยิงผีตัวนี้ได้ผมจะจบคลิปเลย เนี่ยยิงเนี่ยว้าวว้าวว้าว ว้าว เออ แตก เอ้ย แม่ง โอเคเอานี้ตั้งใจแล้ว ยิงมาเลยยิงมาเลยเดี๋ยวจะจบคลิปนี้ละ ยิงยิงยิงแล้วมาหยุดอะไรอยู่ มาเลย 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 ไป โอ้ย โอเคทุกคนผมเห็นผีตัวยาวนะแต่ผมจะไม่ยุ่งนะผมจะยิงผีตัวนี้แล้วจบคลิปเลย ผมขอสมาธิเด้อ เลือดเหลืองแล้ว เมื่อไหร่จะเลือดแดงทีวะ โอเคเลือดแดงแล้ว แค่ครั้งสุดท้าย คลิปนี้ก็จะจบแล้ว เย้ทุกคน โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าคลิปยาวเกินไปอย่าลงไม่ได้บายบาย